เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพ่อ
ครับ
พ่อบ้านงาน
บ้านงานเข้า
นี่
สวัสดีครับผมพ่อบ้านโจ๊กฮะ
อ้าวผม
สวัสดีครับผม
มันเอาชื่อเหรอมันเอาชื่อไปแล้วอ้าวคุณวันนี้ดิ
ใครเป็นใครเอางั้นเอานะสวัสดีครับผมพ่อบ้านพุทธครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อบ้านอ้าวกูเอาชื่อเดิม
เอา ไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนที่
ฮะสวัสดีครับผมพ่อบ้านลิงครับ
สวัสดีครับผมพ่อบ้านโจ๊กครับ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
ไม่มึงอะเพื่ออะไร
อย่าเริ่ม
ความรู้สึกผมก็คืออ๋อผมอยากเป็นพ่อในบ้านของคนอื่นบ้างว่าความรู้สึกเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมไม่มีลูกไงผมก็อยากตื่นเช้ามาเจอแบบ
เออ แต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่เหมือน
ครับ
นะแต่ละบ้านไม่
บ้านพี่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาเช้าพี่เจอนกยูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็อีกแบบหนึ่งต้องไปส่งเขาตอนเช้าไปโรงเรียนเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
พอทำรายการนี้แล้วก็จะมีคนที่มีลูกมาคุยด้วยแล้วก็มีคนที่ยังไม่มีลูกแล้วพยายามจะ
ครับ
จะมีลูก
มีลูกก็มาคุยก็มาปรึกษา
ครับ
เหมือนกันเช่นเดียวกับแขกรับเชิญ
เอาเหรอ
ที่จะมาวันนี้เขาก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นแม่คนเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นศิลปิน
เป็นศิลปิน
แล้วนี่จะมาร้องเพลงด้วยเพลงเขาไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน
เฮ้ย ที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรก
เชิญเข้ามาเลยดีกว่าเชิญเข้ามาเลยดีกว่า
ไปเจอกันเลยดีกว่านะครับพี่อินบูโดกัน
ครับ
ฝากเพลงเพลงนี้ไป ฝากเอาไว้คิดถึงกัน ฝากลมฝากฟ้าไป บอกว่าฉันคิดถึงเธอ เธอสบายดี หรือเปล่า ยังคิดถึงวันที่เราเคยมีด้วยกันเมื่อก่อนไหม เธอสบายดี ฉันก็ดีใจ และหวังว่าในสักวันเราคงได้พบเจอกันเหมือนเดิม
สวัสดีแขกรับเชิญของเรานะครับ
ฝากครับฝากครับ
ไม่ได้เป็นพิธีกรห้ามฝากไมค์
เอามาเดี๋ยวผมเก็บให้ฮะ
โอ้ยได้ค่ะ
ครับผม
นี่เพลงอะไรชื่อเพลงว่า
เธอสบายดีหรือเปล่า
ไม่รู้คิดไปเองว่านะเพลงอ่ะพอฟังปุ๊บรู้สึกเหมือน วงบูโดกันอ่ะส่งสารถึงคนดูว่าเหมือนคิดถึง
อุ้ยขอบคุณนะ
คิดถึง
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่มันเพราะจริงๆนะเมื่อกี้
ใช่ พี่หลิงแกล้งชมปะเนี่ย
ไม่จริงๆ
เฮ้ยเพราะจริงๆพี่
จริงเหรอพุทธ
ใช่
จริง
พี่ไม่เชื่อใครเลยอ่ะพี่เชื่อพุทธคนเดียวรายการเนี้ย
เพราะจริงๆเพราะจริงๆครับ
เนี่ย
เปลี่ยนไปนะมึงอะพักหลัง
ชัดเจนในแนวทาง
ชัดแล้วชัดแล้วเปลี่ยนไป
ชัดเจนในแนวทาง
ตั้งแต่โดนมาเอางี้ดีกว่าตั้งแต่โดนมาเปลี่ยนไป
โดน
ครับ
ก่อน
อะไรอะครับ โดนอะไรอะ
มันเปลี่ยนเลยเหรอมันคือยังไงหรืออะไร
ก็ชอบผู้ชายคนนี้ชอบยังไม่โดนไง
เออ อ๋อ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าชอบ
ชอบ
อ๋อชอบก่อน
ก็ตามจีบเขาไง
เขาเคยพูดบอกเขาอาจจะลืมนะคนคนนี้จะเป็นใครก็ตาม
ครับ
อ่าฮะ
เขารักคนคนนี้ที่เป็นคนคนนี้
ไม่โหเอ้ย
แล้วไงต่อใครจีบ
จีบตามจีบเหรอ
ก็ไม่ได้เรียกจีบอะแต่ว่าทุกที่ที่เขาเล่นดนตรีต้องมีเรานั่งอยู่ต้องมีเรานั่งอยู่มันมีผีเสื้ออยู่ในท้องมวนไปหมดเลยโอ้โหคากตู
เหรอมันใจวิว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 
ตากแต่ว่ามันบอกไม่ถูก
เขาเป็นคนอย่างไร เขาชื่อคุณจร
จอน
นะ
เป็นคนอย่างไรถึงชอบคุณจร
อ่าฮะ
ใจดีเรียบร้อยนิ่ง
นิ่ง
อบอุ่น
อบอุ่น
หล่อหล่อ
หล่อ
เท่
เท่
คือจะบอกว่าความรักไม่ได้เปลี่ยนให้พี่อินมาเป็นแบบนี้นะแต่ยังความรักยังทำให้เขาดูนะฮะบุคลิกลักษณะภายนอกเป็นไงฮะ ผอมลง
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 ผอมลงมาก
เปลี่ยนหลายอย่างเลยนะ
ผอมลงมาก
ประเด็นเลยคืออยากมีลูกไม่ได้อยากสวยอยากแบบอยากมีลูก
อันนี้เรื่องจริงนะใช่ไหม
อ่าฮะ อันนี้
ไอ้โจ๊ก
ไม่
อะไรของมัน
อันนี้ถามด้วยความไม่รู้นะ
ครับ
แล้วถ้าน้ำหนักตัวเยอะมีลูกไม่ได้เหรอ
มีลูกได้แต่มันก็ยากยากกว่าเดิมอีก
ยากเพราะว่า
ก็คือฮอร์โมนมันไม่ปกติไข่ตกไม่เป็นเวลา
ฮะ
เขาเตรียมตัวไงเขาเตรียมตัวตอนนี้เก็บไข่แล้ว
เก็บไข่แล้วเหรอเก็บไข่แล้วเหรอ
เก็บไข่ตอนนี้
เก็บแล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีไข่แล้ว
วันนี้ไม่ได้เอามาฮะวันนี้ลงช่วงละโล่งๆใช่ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยถุงเท้าไม่ได้ใส่ไงมันก็
โล่งๆ
หมายถึงว่า
โล่ง
แล้วไปเข้าห้องนั้นยัง
เขา
ๆเข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอเก็บเชื้อแล้วเหรอ
เอ้ยโอ้ปิดไฟดิมไฟเลย
โอ้ยจริงเหรอ
อ่ะฮะ
มีประสบการณ์แล้วเหรอ
ดูคลิปไหมดูคลิปไหม
โปรดเลือกหนังที่ท่านชื่นชอบ
แต่ของอินไม่ต้องเข้าอินไม่ต้องเข้าห้องแบบนี้เพราะที่เขาเก็บ
เข้าไปแล้ว
อินเข้าด้วยเหรอ
ไม่ผู้ชายอันนี้
เข้าไปแล้ว
อันนี้ผู้ชายของคุณเก็บไข่
ผู้ชาย ผู้ชายของผู้ชาย
ก็คือเข้าไปช่วยไงเข้าไปช่วยไง
อ๋อเหรอ
โอ้ คนละโรงพยาบาลกัน
ไม่
เอ้ยฮะ
คือหมายความว่า คือ
อ๋อของคุณ
แฟนอยากให้เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนช่วยให้มันแบบมีความสุขสนุกสนาน
อ๋อเข้าไปช่วย อ๋
อ๋อ
เพราะตอนแรกอยู่คนเดียวเขาไม่ได้ไงเขาอยู่คนเดียวเขาไม่ได้
อว่า อ๋อเขาไม่ขึ้นอารมณ์ไม่มา
เราก็เข้าไปด้วยแล้วก็ไปหัวเราะกันอยู่ในห้องหัวเราะเสียงดังมาก
เออ
นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหม
นี่เรื่องจริงหัวเราะคิกคักเลย
พุทธ พี่ถามคำถามเดียวเข้าไปกี่นาที เข้าไปกี่นาที
เข้าไปตอนแรกเอ๊ะเราจะใช้เวลากี่นาทีดีวะ นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหม
นี่เรื่องจริงหัวเราะคิกคักเลย
พุทธ พี่ถามคำถามเดียวเข้าไปกี่นาที เข้าไปกี่นาที
เข้าไปตอนแรกเอ๊ะเราจะใช้เวลากี่นาทีดีวะถ้าสมมติเร็วเกินตอนเดินออกอ่ะ
มึงเขินพยาบาล
เขินพยาบาล
ก็เลยไปนั่งอ่านหนังสืออยู่สักพัก
อุ๊ยดีเจพุทธเร็วจังเลย เราก็อยู่ในเวลาที่มันพอดิบพอดี
แต่จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องชื่นชมว่า อิน เขาเรียกเปลี่ยน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ข้างล่างตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มี
เปลี่ยนร่างกาย
เปลี่ยนตัวเองเพื่อ ธงสำคัญก็คือ
มีลูก
มีลูก นี่
อันนี้
สามีเห็นด้วยชื่นชมตรงนี้
ใช่
ทำเอาหงอาหารด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำกับข้าวให้สามีเพราะปกติไม่เคยทำให้ใครเลยถูกป่ะ
ใช่เพราะว่าทำกับข้าวไม่อร่อยเลย
นี่ไปเรียนไหม
เรียนกับแม่
เรียนกับแม่
เรียนกับแม่ตัวเองแล้วก็เรียนกับแม่สามี
อ๋อเหรอ
เรียนกับแม่สามีก็เป็นอาหารเหนืออาหารอีสาน
อืม
เรียนกับแม่ตัวเองก็เป็นอาหารใต้โบราณโบราณ
โอ้ นี่ครบ
ครับ
เออ
แล้วเนี่ย
พอโควิดมาปุ๊บขายเลยแล้วคุณแม่เนี่ยก็จบคหกรรมก็ไม่ได้ให้ปล่อยออกมาง่ายๆไงพี่
อ่า อ๋อ
แล้วแบบหนูบ้านอยู่หนูว่าพักอยู่กรุงเทพแม่อยู่ฉะเชิงเทราไปไปมามาขับอาทิตย์หนึ่งขับมัน7
อ่า
วันเลย
ครับ
อ่า
อย่าง ไตปลาแห้งอ่ะก็ต้องฝึกจนประมาณ 7-8 กระทะแม่บอกโอเคผ่านไป
อ่า
ไป
ขายได้
อ่า
ปลาอินทรีเค็มคั่วเนี่ย
เออ
คั่วอยู่นั่นน่ะคั่วจนขัวตัวมีแต่กลิ่นปลาอินทรีอ่ะ
คือทำจน
เออ
จนแม่จงบอกว่าโอเคไปได้
สำเร็จ
ขอชิมหน่อยวันนี้เอามาไหม
เอามาค่ะ
อ้าวงั้นเราไปกันเลยครับไปที่เคาน์เตอร์ฮะ
ครับ
มาแล้
นี่
วนี่
ทางเราบอกเลยว่าอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ถูกต้องครับ
แล้วยิ่งทานคู่กับของอร่อยๆนี่มันก็จะดีมากเลยนะ
ใครอยากจะกินลองชิมดูครับผมเป็นคนหนึ่งแล้วครับ
ใช่ค่ะ นี่
ฮะจริง
ไม่กินครับ
ทำไมอ่ะ
นี่ทำไมทำกับน้องอย่างเงี้ย
นี่เขาตั้งใจนะนี่เขาผัดมาแต่แปดกระทะกว่าจะผ่านนะ
นี่ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมกูอิน
อันนี้ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์กูอินฟินทุกเมนู
ฟินทุกเมนูชื่อเพจชื่อไอจีชื่อไลน์
ใช้นี้หมดเลย
ใช่
อ่า
อันนี้คือปลาอินทรีเค็มคั่วทรงเครื่อง
อ่า
บายอาจารย์เย็นตาก็คือแม่
คือแม่
สอนก็ให้เกียรติ
อ๋อแล้วพอเปิดกระปายก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้
ใช่
นี่
เฮ้ยดูดีอ่ะ
อ่า
ดูดิ
แกรกออกมาแล้วก็เทมากินแบบนี้
ก็จะเป็นลักษณะนี้
เราทำทั้งทีมันต้องด
ต้องดี
ี
อันนี้ พี่จอนได้ชิมยังฮะ
ชิมแล้วพี่จอน
เป็นไงบ้างฮะ
พี่คุณแม่ชอบทานแต่ข้าวต้มกุ้ยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
แต่ว่า พี่จอนชอบคลุกกับข้าวสวยแล้วก็ซอยพริกขี้หนูลงไป
ข้าวสวย โอ้โห
งั้นมาแล้วก็ต้องชิมสักนิดเอาข้าวสวยมาเอาข้าวสวยมา
เอานี่ข้าวสวยมา โอ
ข้าวสวยมาลองกันสักหน่อย
้ นี่เอาไปเลย
กินน้ำลายทำไมท้องนี่ก็คือน้ำลาย
หอมมากนะถ้าคุณ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทานข้าวมายังฮะ
หาแล้ว
ทานแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วต้องลองนิดนึง
ไม่
อันนี้ชิมแบบเพียวๆก่อนนะแบบยังไม่ผสมข้าวนะอยากรู้ว่ามันเค็มแค่ไหน
แล้วหนูน้ำลายไหลทำไม ก็เค็มเท่าไปที
โอ้ยเค็มมาก
เกลือหรือเปล่าฮะ
หยอกหยอก
พี่พศ
หยอกหยอกดูหน้าก็ด้วย
เฮ้ย
หน้าเสีย
เฮ้ยเป็นไงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยชัดเลยอ่ะ
อร่อย อะไร
ชัดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ชูรสชัดมากชูรสชัดมาก
ไม่ใช่โอ้ตายแล้วกูตาย
ชูรสชัดมาก
ตายแล้ว
เนี่ยเหรอที่คั่วเป็นวันๆอ่ะ
หนูจะฟ้องแม่
เอาความจริงไหมเอาความจริงจากผมไหม อันนี้คือกินกับข้าว
เชื่อได้เหรอวะ
ใช้ได้อันนี้อร่อย อันนี้กินอันนี้ไปอย่างแรก
หนูไม่ใส่ผงชูรสหนูไม่ใส่สารกันบูด
อันนี้อร่อย
ไม่มันอร่อยที่ความเค็มของ
พี่ลิงอ่ะ
คำแรกกินไปไม่พอต้องคำสอง
มัน นั่นเพราะคำแรกอร่อย
ติดคออยู่แล้ว ต้องเอาคำนี้ดันลงไปฮะ
ยาก
อันนี้ก็คือไตปลา ใส่เม็ดมะม่วง
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่สับปะรด เพราะว่าส่วนใหญ่ไตปลาเขาจะไม่ใส่สับปะรดแต่คุณแม่บอกให้ใส่สับปะรดไปตัดเค็ม
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อมีสับปะรดด้วย
คุณทวดใช้สับปะรดตัดเค็ม น้ำลายไหลทำไมวะเนี่ย
อยากกินของตัวเอง
แต่ว่าเผ็ดนะพี่พุธ
เผ็ดใช่ป่ะ
เผ็ดเผ็ด
อันนี้เผ็ดนะ
อ๋อไม่กินครับ
เผ็ดใช่ป่ะ
เผ็ด ถ้าพี่โจ๊กกินเผ็ดอ่ะพี่โจ๊กน่าจะชอบ
เฮ้ย
อร่อยมาก
เครื่องเทศ
พี่โจ๊กน่าเผ็ดเนี่ย
หอม
ที่เกิดขึ้น
เตะจมูกเลย
เตะจมูกเลย
เครื่องเทศถึงมาก
แล้วไตปลาที่มีความรู้สึกคือแบบว่า เป็นไตปลากลิ่นไตปลาหอมปกติ
ไม่เผ็ดนะ
เดี๋ยวนะผมกินเผ็ดได้
บางที่ถ้าทำไม่ดีมันเหม็นไง
ครับ
มันคาว
เออมันคาวเฮ้ยอันนี้ดีมากเลย
เฮ้ยถ้าพี่พูดจริงอ่ะหนูดีใจมากเลย
ไม่ อันนี้โจก็ชอบนะปลาอินทรีคั่ว
ชอบไหม
อร่อยมาก
ไฟปลาแห้งคือดีมากตอนนี้คุณผู้ชมแบบ ตักข้าวมารอแล้วเฮ้ยมีแต่ข้าวอ่ะ
ไข่เจียวไข่เจียว
ไม่มีของอ่ะ
ตอนนี้
สั่งทางไหนอ่ะพี่อิน
เพจ Facebook ก็คือกูอินฟินทุกเมนูภาษาไทยเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
ส่วน LINE จะคุยกับอินหรือคุยกับแอดมินก็ได้อินก็อยู่ในนั้นเหมือนกันก็คือแอด LINE แอด กูอินฟินทุกเมนู
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็นภาษาอังกฤษอะ
ก็คืออันเดิมนั่นแหละฮะแล้วก็
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
มีเบอร์
กูอินฟินทุกเมนู
ใช่ไม่มียังไม่มีเบอร์กลาง
ไหม เราขึ้นตรงนี้นะฮะไลน์อะไรก็ตามขึ้นตรงนี้หมดเลย
คุณผู้ชมที่สั่งแล้วของยังไม่มานะฮะสามารถเอาข้าวเปล่าแล้วก็มองจอแล้วก็กินไปกับเรา
กินกับพวกเราไปก่อนได้
เอางี้กระปุกเท่าไหร่เผื่อคุณผู้ชมสนใจเราจะได้
อันนี้ 180 บาท
180 บาท
สองกระปุก2 กระปุก350 บาท
อ๋อลดไป10 บาท
150 บาทส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีทั่วประเทศไหม
ใช่ ทั่วประเทศค่ะ
อยู่เกาะ
ทั่วประเทศค่ะอันนี้ใช่
อะไรได้หมดนะโอเค
แต่ว่าไตปลาแห้งอ่ะเวลาอินส่งอ่ะอินจะแพ็คเป็นสูญญากาศแบบ
นี่
เป็นแบบนี้ไป
นี้ มันก็จะอยู่ในอุณหภูมิปกติได้5 วันเพราะไม่ใส่สารกันบูด
อ่าฮะ
แล้วถ้าอยู่ในตู้เย็นก็ได้15 วันอยู่ในช่องฟิตก็ได้เป็นเดือน
นี่อ่ะ
อันนี้ทำมาให้
พวกเราโอ้ยน่ารักมากเลย
พวกเรา จริงๆเวลาขายทำแบบนี้
อ้าวใครสนใจ
จุ๋ยชอบมากเลย
จุยชอบพวกอาหารมีรสชาติแบบเข้มข้น
ใช่ ไปปลาแห้ง นี่ปลาอินทรีอะไรนะ
ซีเรียกไปเถอะ
อันนี้คือปลาตีนคั่วเค็ม
โอ้ยพ่อ
อินซีอินซี
ปลาอินทรีเอ้า
อุ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยนะฮะติดตามแล้วก็ไปสนับสนุนกันนะครับกูอินฟินทุกเมนู
ฟินทุกเมนู
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
เอาสูตรต้นตำรับของคุณแม่นะ
ครับ
มาให้เราได้ชิมกันใครสนใจก็ไปสั่งกันได้
ครับ
นะครับชิมอาหารแล้ว
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจ๊บอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ดูหน้าพวกคุณดูแบบหมองๆนะ
เหรอ
คุณต้องมีบำรุงนะนี่ตีนกงตีนกา
โอเคได้
ขึ้นหมดแล้ว
รอเจ๊
รอเจ๊นะครับช่วงหน้านะครับมีของดีมาฝากเช่นเคยนะครับกับรายการพ่อบ้าน
ครับ งานเข้า
งานเข้า
มาแล้วค่ะคุณนวัดกับเจ๊สวัสดีเจ๊ค่ะ
สวัสดีเจด้วยเจ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ณวัฒน์ครับ
สวัสดี เนี่ยฉุดกระชากลากถูเข้ามาจากข้างบ้านเลยอ่ะใครฉุดก็ไม่ยอมไปแต่เขาคนนี้ฉุดรีบไป เพราะฉุดมาแต่เจอแต่ของด
อยาก
ใชี
ๆ
ให้เจ๊ฉุดมาทุกวันเลย
่
ผู้ชายหน้าตาถ้าไม่เนียบคุณเอ๋ยคุณพระหน้าตาเขาเนียบเขาอาจจะไม่ต้องใช้แต่หนังหน้าอย่างพวกเราอาจจะต้องบำรุงกันนิดนึง
เออ ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้
ช่วยบอกเพื่อนคุณที่มาให้เขาเบาๆกับพวก
เอา สั้นๆ face serum นางงามของเราขายดีตั้งใจทำครบรอบ2
ครับ
ปีแล้วสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ
อือฮึ
ครับ
ตามนิสัยของเจ้าของเดินทางมาทั่วโลกก็เอา
นี่
B3 จากสวิตเซอร์แลนด์เอาโบท็อกเพื่อนของคุณนะฮะมาจากสเปน
อือฮึ อืม
แจ้
เป็นแค่ตัวอย่างมีวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะหลอดของเราเป็นสูญญากาศนะฮะเราไม่ได้ทำในประเทศไทยนะฮะถ้าโรงงานไหนบอกว่าทำหลอดให้คุณณวัฒน์ผมให้เลยฮะให้ยึดบ้านคุณลิงได้เลย เดี๋ยวพวกนี้อยู่ศาลา
สบายมาก
บ้านเราสิ
บ้านเราเวลาใช้คุณพี่หนุ่มแหม่มฮะใช้เป็นแค่1
โอเค
drop นะฮะเอาสักนิดหนึ่งแล้วกันถ้า drop อย่างนี้นะฮะประมาณนี้ทาให้ทั่วใบหน้า
ครับ
ทารอบดวงตาด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเพิ่ม
อืม
budget ในการอะไรนะ eye cream eye gel เพราะมันมีโบท็อกมี B3
มันทาได้ทั่วหน้าเลยเหรอคะ
ทาได้ทั่วหน้าและที่สำคัญนะกดตาไปเลยตาเหี่ยวตาย้อยตาคล้อยอะไรต่างๆนานาแล้วมีตีนกาประทับซ้ายขวาและหน้านิ้วคิ้วขมวดมีรอยบนหน้าผากทาเข้าไปอันนี้คือจุดแรกนะครับที่คุณ
ค่ะ อันนี้เป็นเฟสเป็นเฟสสำหรับหน้า
นะฮะเป็น face นะฮะแต่ล้ำเข้าไปที่ตา
อืม
ต่อไปเป็น neck neck ภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่า
ถัดไป
ถัดไปชะ
นั่นไงว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้ neck แปลว่าคอนะฮะเป็นครีมทาคอ
ก็
ที่ใส่ทองคำ 24K นาโนโมเลกุล
นี
นะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็
่
เดี๋ยวนี้นวัตกรรม
สารสกัดจากดอก
อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะอัน
มันเลิศเนาะ
ใช่
นี้นะอาจารย์
ใช่สารสกัดจากดอกเอเดไวส์นะครับซึ่งมีผลวิจัยช่วยลดเหนียงและความเหี่ยวที่ลำคอเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปทากวาดขึ้นไป
ต้องกวาดขึ้นไปนิดนึงนะกวาดขึ้นไป
แล้วก็กด
พี่ลิงต้องกวาดขึ้นสิจะไปกวาดลงแล้วก็กดไว้กดไว้
แล้วกด แค่นี้ก็เหี่ยวจะแย่อยู่แล้วกวาดลงอีกทำไมนะฮะ
แล้วกด
แล้ว
กดค้างไว้
นานไหมครับ ให้กดไม่ได้ให้บีบ
อย่าไปแค่กดอย่าไปบีบ อันเนี้ยเหนียงหายไปพร้อมกับชีวิตเลย
ให้กด นึกว่าแบบอ่อนเยาว์เหมือนเกิดใหม่
เอาให้บอก
หลังจากนั้นเหลืออีกนิดนึงนะฮะกดที่ดวงตาเป็นการซ้ำจาก face serum ที่ทาแล้วตัวนี้มีทั้งทอง
เพราะว่าส่วนใหญ่รอบดวงตาก็จะเป็นช่วงที่เหี่ยวย่น
นะ ใช่เหี่ยวย่นนะฮะอย่างผมจะตัดตามาหลายครั้งแล้วเอาจริงๆนะครับหมอศัลยกรรมท่านไหนที่เคยตัดตาล่างให้ผมมารับเงินจากผมได้เลย10 ล้านนี่พูดเรื่องจริง
งั้นแสดงว่าเรายังไม่ได้ตัด
จะตัดตาล่างหลายครั้งมาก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 
แล้วทำไมไม่ตัด
แต่คุณไตรภพบอกว่าฉันให้คิวเธอหยุด2 week 3 week ไม่ได้เพราะฉะนั้นห้าม
เออ
อ่ะ
หยุดก็เลยเป็นแบบนี้ในที่สุดเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเองถึงแม้ไม่ 100% แต่เรา happy นะฮะตั้งใจขายตอนแรกนะหลอดเนี่ยทำยากมากเลย
ก็ยังดีอ่ะ
คิดไว้ต้องขายสักประมาณมันใช้ได้2 เดือนคิดว่าจะสัก 890,000
เพราะว่าเราใช้ของดี
แต่คนข้างบ้านตกใจเดินมาผ่านมาว่าเฮ้ยคุณณวัฒน์ลดหน่อยได้ไหม
อ่า อ่า
เราลดทันทีเลยเกรงใจคนข้างบ้านเหลือ890
เหลือ กำลังดีกำลังดี กำลังดี
โอ้
ส่วนอันนี้
รักเพื่อนบ้าน
ตั้งใจ 450,000 เพื่อนบ้านเดินมาอีกว่าคุณมันแพงไปนิดนึง
เออ
ค่ะ
เออ
ลดเลยทันที
เหลือ
450
นี่
ไอ้เพื่อนบ้านนี่มีบุญคุณกับเรามากเลยนะเนี่ย
นะฮะ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะคุณอย่าเพิ่งตกใจ
ครับผม
face serum นางงาม 5 หลอดแบบนี้ 2,250 บาท
ครับ
วันนี้ลดเหลือ 1,990 ห้ามตกใจ อย่าเพิ่งเห็นไหมอึ๊บและที่สำคัญเราแถม Neck Serum เซรั่มทาคอให้ 2 หลอดมูลค่า 1,780 บาท ฟรีตกใจ เฮ้ยโทรทันที 020300033 หรือ @tsm8 โทรทันทีนะ อย่ามัวแต่ไปฟังเสียงตกใจ
เออ
เพราะว่าอันนี้ตั้งใจให้จริงๆ ผมอยากจะสร้างนวัตกรรมที่ทำให้คนนั้นสามารถแก้ปัญหาคอได้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้จดกับกระทรวงสาธารณสุขไว้หน้ากล่องเลย
ว่า
ว่า
Lifting and Whitening
อืม
หายากนะ บอกเลยนะ
เออ
เขาเรียกคุณณวัฒน์ไปสัมภาษณ์ 3 รอบนะ เอา paper มาทุกอย่างเลยนะ ว่า lifting จากโบท็อกใช่แน่นะจากสเปนสารนำเข้ามาจากไหนมาจนในที่สุดเราไม่ได้จดเป็น day cream night cream
เออ
เราจดเป็น lifting and whitening ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นได้ทุกเพศทุกวัย
เยี่ย
แนะนำนะครับคนไหนที่มีปัญหาหน้ากระดำกระด่างออกแดดหน้าแดงกลับมาหน้าดำจุดดำๆกลายเป็นแผนที่โลก
ครับ อืม อืม
ขอโอกาสให้ face serum นางงามได้ชำระสิ่งเหล่านั้นจากหน้าคุณสักที
โอ้โห
020300033 หรือ @tsm8 วันนี้ 5 หลอดใช้ได้ 5 เดือน แต่ถ้าหน้าอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะใช้ได้แค่ 4 เดือน เพราะหน้าแกใหญ่มาก
แกอยู่อีกรายการหนึ่งแกอยู่อีกรายการ
ทำไมต้อง พาดพิงบุคคลอื่น
แกมาบ่ายๆแกมาบ่ายๆแกทำอาหารรายการนี้เอาช่องนี้เวิร์คพอยท์23 เผื่อแกฟัง
อ๋อเหรอ เออพูดเผื่อไว้พูดเผื่อไว้เผื่อ โอเคโอเค
นะฮะแต่
อายุแกถึงใช่ไหมอายุแกถึงใช่ไหม
ถึงที่ตา
อาจารย์
แต่
เอ้าว่าไงว่าไงว่าไง
ที่สำคัญวันนี้โทรทันทีและส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางไม่คิดเงินเพิ่ม
เย้
นี่
บริษัทเรามีตังเราแถมฟรี Neck Serum Neck ที่แปลว่าคอ
นี่
ไม่ใช่ Neck แปลว่าถัดไป
ถัดไป
เออ
นะฮะอีก 2 หลอด 2 หลอดใช้ได้ 4 เดือน ชุดนี้ใช้ถึง Happy New Year ได้เลย
ว้าว
โอ้โหใช่
ถึงปลายปีแต่ถ้าเกิดงกๆอย่างลิงนะ ช่วงนี้เงินช็อต
ครับ
เอาไปหลอกขายนี่เลยโจ๊กนะฮะ450 เพื่อนโจ๊ก450 450 แล้วไปหลอกขายใครอีกคนหนึ่ง890 คุณได้เงินเกิน 1,990 แล้วคุณได้ 2 ฟรี 1 ฟรี คุณก็ใช้ไปสิ
ทุกคนทำแบบนั้นหาโปรโมชั่นดีๆในรายการเพราะว่าคุณณวัฒน์แกมาในรายการ
แล้วมาแบ่งขาย
เออใช่
แล้วก็จัดโปรให้เต็มที่แกใช้เองเป็นคนใช้เอง
ใช้เองสาบานได้ใช้เองชอบมากเลย
ผลที่ได้จากตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากชวนให้คนอื่นเนี่ยได้ใช้ด้วยเสร็จแล้วโปรนี้นะมีคนซื้อไปขายต่อ
จริงครับ
อืม
จริง
ไม่มันเหมือนว่าเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็ซื้อมาห้าก็ว่าแชร์
มาแชร์กัน
มาแชร์
มา
กัน
กันใช่
แชร์กันแต่ว่าใคร
เออ
ใช่
ซื้อก่อนได้เปรียบไง
ครับ
พอเราไปขายต่อเราขายราคาเต็ม
เออใช่
บอกต่างจังหวัดด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณซื้อในรายการเป็นโปรแบบนี้คุณสามารถเอาไปแยกขายได้เลย
ได้ย้ำอีกทีนะโปรโมชั่นวันนี้ไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะครับ <coughs> เดี๋ยวเจ็บคอ5หลอด 2,250 นะเหลือเพียงแค่ 1,990 วันนี้โทรทันทีนะครับ 020300033 หรือ @tsm8 เราแถมเซรั่มทาคอ 2 หลอดใช้ได้ 4 เดือนนะฮะ ราคามูลค่ารวมแล้วกว่า 4,000 บาท เหลือแค่ 1,990 บาท ทางเลือกในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ของถูกของดีมีที่นี่มี
ที่
ณวัดนะฮะแบรนด์เซรั่มนางงาม ไปกลับหมดหน้าที่แล้ว
เดี๋ยว งอแงจังเลย
คนอะไรอ่ะ มาเล่าเรื่องแป๊บเดียวก็ไปแล้ว
เนี่ยถ้าเกิดใช้สักพักนะเดี๋ยวมุมปากมันจะยกขึ้น
อย่างนี้เลยนะ
ใช่ขึ้นอย่างนี้ตรงนี้มันไม่ใช่ยกเฉพาะผมนะมันยกมุมปากขึ้นไปเลย
ขอบคุณคุณนวัด
ขอบคุณนะครับพี่นวัดนะครับขอบคุณเจด้วย
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมเลยนะครับพ่อบ้านงานเข้านะครับ9:05 นนะครับทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ